บุคคล ใดบุคคลหนึ่งนะครับนำข้อความนี้ไปขยายว่าจะฟ้อง แล้วตั้งคำถามขึ้นมา รูปหล่อพระเจ้าอโศกมหาราช นะฮะซึ่ง ท่านเป็น จอมทัพ อยู่ที่มูลที่ทนายกองทัพธรรม
ครับ
ในการดูแลบำรุงพุทธศาสนา
ครับ
สิ่งที่เราจะพูดไปวันนี้เนี่ยเราพูดต่อหน้าพระเจ้าอโศกมหาราช
ฮะ
ซึ่งผมคิดว่าดวงพระวิญญาณของท่านเนี่ยรู้
ครับ
ว่าเราทำอะไรอยู่
ครับ
นะครับ ก็ผมอยากจะระบายนิดนึงว่า จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยนะครับ ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย ผมไม่ได้บอกตรงไหนว่าเลยว่าจะฟ้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีบุคคล ใดบุคคลหนึ่งนะครับนำข้อความนี้ไปขยายว่าจะฟ้องแล้วตั้งคำถามขึ้นมานะครับ สุดท้ายทัวร์มันก็ลงที่ผม
ครับ
นะแล้วก็ที่มูลนิธิ
ครับ
ซึ่งท่านก็ยัง ไม่ได้ฟังถ้อยคำให้ชัดเจนเลยนะฮะ แล้วลงมาหาหมีด้วย เอาว่าผมเนี่ยลากมาหาหมีมา
ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นองค์กร
ใช่ครับ
เราเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ครับมีทีมงานมีคณะ
เรามีทีมงานครับผมก็ไม่ใช่ว่าเก่งทุกเรื่องในเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก
ครับ
แต่เรารู้แค่ผ่านเราไม่ได้รู้แค่พิษ
ครับ
ถ้ารู้พิษก็ต้องถามผู้รู้ก็คือมหาหมีแล้วก็
เรามีคณะ
เรามีคณะทำงานที่เป็นปริญญาของเราอยู่ก็ปรึกษาหารือแล้วก็คุยกัน
ครับ เยอะหลายท่าน
เราจึงพูดครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ท่านผมอยากจะฝากบอกนะครับ สื่อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพระหรือฆราวาสหรืออะไรเนี่ยที่คุณด่าผมเนี่ยนะฮะหรือที่คุณตำหนิผมเนี่ยผมน้อมรับนะครับผมไม่ได้โกรธคุณเลยผมก็เลยมีเพลงปล่อยไปไง ว่าใครจะว่ายังไงผมก็ไม่สนใจเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อใคร
ครับ
เราทำเพื่อพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้คุณจะด่าผมถึงแม้คุณจะไม่ได้เป็นแฟนคลับของผม ประมาณประมาณสักสี่ร้อยกว่าคนนี่นะครับ ผมก็ไม่โกรธ
ครับ
นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำเพื่อคุณ ผมทำเพื่อ พระพุทธศาสนาเราทำเราเราเจริญตามรอยของพระเจ้าอโศกมหาราช
ครับปกป้อง
ที่ท่านเนี่ย ปกป้องดูแลพุทธศาสนาจนเจริญรุ่งเรืองนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะบอกว่า ผมไม่มีคู่กรณีกับท่านเลยนะครับเราไม่ไม่เคยมีอะไรที่ โกรธเคืองซึ่งกันและกัน แล้วเหตุใดท่านจึงมาด่าผม นะฮะ สิ่งที่เราตำหนิติเตียนไปเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ เราแค่บอกว่าฆราวาสสอนธรรมซึ่งมีตั้งหลายคน
<laughs> เยอะไปหมดเลยช่วงนี้
ใช่ไหมครับผมก็ไม่ได้เคยเอ่ยชื่อเลยแต่คนของฆราวาส สอนธรรมบางคนก็กลับมาถล่มเรา แล้วก็เลิกติดตามเราบายก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ตามสบายของท่านเลยแล้วที่ผมไม่โต้ตอบหรือผมลบออกนี่นะครับผมไม่อยากมีวิวาทะ ผมไม่อยากที่จะ เขียนคอมเมนต์เพราะว่าถ้าผมตอบไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีวิวาทะ
ครับ
เรานิ่งซะดีกว่า
ครับ
นะเราดูระยะเวลา
ครับ
ผมเชื่อนะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้จบภายในวันนี้และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับการสอนธรรมของผิด ที่ฆราวาสสอนธรรมผิด เป็นเรื่องยก ยกพระไตรปิฎกยกเหตุยกผลมาประกอบคำอธิบาย
ครับ
นะครับเราจะไม่ทะเลาะกับใครเพราะเราเป็นองค์กร
ครับ
นะครับและที่สำคัญนี่นะฮะ ผมอยากจะบอกว่า ตอนที่เราทำ ช่วยเหลือ วัดวาอารามต่างๆ ตอนที่เราทำเรื่องเชื่อมจิต เราได้รับการสรรเสริญ เราได้รับการชื่นชม เป็นจำนวนมากแต่ณวันนี้พอเราไปติเตียนฆราวาสสอนธรรมบางท่านเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเรา ถูกมาถล่ม ซึ่งผมในนามประธานมูลนิธิทนายกองธรรมซึ่งมีสมาชิกห้าร้อยกว่าคนรูปนี่นะครับ อยากจะบอกครับว่า ผมไม่เคยไหวหวั่นเลยนะฮะไม่เคยไหวหวั่นเลยในการที่พวกคุณเนี่ย จะวิพากษ์วิจารณ์ผม เพราะว่าสิ่งที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ผมมันไม่ใช่ความจริง นะฮะคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้เห็นปรากฏการณ์ของมูลนิธิทนายกองธรรมที่จะเสนอความจริง เกี่ยวกับการสอนธรรมผิดของฆราวาสบางคน นะครับซึ่งมีอยู่ตั้งหลายคน
ครับ
แล้วก็พระบางรูปด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้ที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องพระสามรูปนะครับว่าเขามีเรื่องปกป้องพระศาสนาเนี่ยไอ้นั้นเป็นความคิดของเรา
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เราจะบอกคือว่าแต่วิธีการที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง
ครับ
พอไม่ถูกต้อง เราก็เลย วิพากษ์วิจารณ์ไปว่าเอ้ยพระมาด่าฆราวาสท้าตีท้าต่อยไม่ถูก แล้วก็เลย วิพากษ์วิจารณ์ไปนะครับเราไม่ได้เข้าข้างเขา
ครับ
นะครับแต่เรามองเห็นในมุมของเรานะฮะเราไม่ได้เชียร์ใคร
ครับ
แต่เราดูว่าสิ่งที่เขาสอนผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาเข้าใจผิดว่าผมเนี่ยมูลนิธิเนี่ยไปเข้าข้างพระสามรูปไม่ใช่นะครับเมื่อพระทำไม่ถูกเพราะว่าท่านเป็นอยู่ในเพศบรรพชิต แต่เมื่อเพศบรรพชิตแล้วเนี่ยการที่ท่านเนี่ยมาตำหนิติเตียนโดยใช้โวหารโดยใช้คำพูดหยาบคายโดยใช้วิธีการท้าตีท้าต่อยนี่เราไม่เห็นด้วยแล้วก็มีสิทธิติติงในขณะเดียวกันเราก็พูดถึงฆราวาสด้วยการที่ฆราวาสเนี่ยมาด่าพระเราก็ยังพูดเลยว่าไอเนี่ยมันเป็นการไม่ถูกต้องแล้วไม่ใช่แค่พระไม่ใช่แค่ฆราวาสอย่างเดียว ศาสนาอื่นก็มาด่าด้วยคนในศาสนาอื่นก็มาด่าด้วยเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ของเราเนี่ยมีทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งเป็นฆราวาส ทั้งเป็นพระที่ไม่ถูกต้องแต่ณวันที่เราออกมาและให้สัมภาษณ์กับทีนิวเนี่ยเราให้สัมภาษณ์เพราะเรามองเห็น แต่ยังไม่ชัดเจน
ครับ
เราจะจัดการอย่างไรเนี่ยผมยังไม่เคยพูด ในเรื่องของการที่จะจัดการฟ้องหรือไม่ฟ้องแต่คุณก็ไปตีความมันเองในเรื่องนี้นะครับมหาหมีในฐานะที่ผมเนี่ยได้รับผลกระทบมหาหมีได้รับผลกระทบ ในแง่ของ มหาหมีเนี่ย เราเลิกซะดีไหมเนี่ยมูลนิธิเนี่ย ฮะที่จริงเราเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะ ถูกไหม มูลนิธิเราไม่จำเป็นต้องทำเลยเพราะว่าเราทำงานประกอบอาชีพเราก็ โอเคอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ที่เรามาทำเพราะอะไร เพราะว่า เราเพื่อที่จะ ช่วยเหลือ พระภิกษุ สามเณรวัดวาอารามต่างๆที่ไม่ได้ความเป็นธรรม หรือใครจะมาบิดเบือน บ่อนทำลายพระพุทธศาสนา เราก็เข้ามาดูแลและช่วยเหลือให้คำปรึกษาใช่ไหมครับก็เหตุนี้เนี่ย
ใช่
เราจึงเข้ามานะแล้วและการเข้ามาของเราเนี่ยเราก็ไม่ได้เบียดเบียนใครมีแต่เราสองคนนี่แหละที่มีการ ระดมค่าใช้จ่ายเองนะครับเราไม่เคยไปขอเรี่ยอะไรจากใครและสิ่งสำคัญที่สุดคือว่าการทำงานของเราทุกขั้นตอนเนี่ยผลงานมันก็ประจักษ์เยอะแยะมากมายทำไมพวกท่านไม่ดูกันเลยเลยครับนะครับมหาหมีครับในฐานะที่ผมได้ระบายส่วนของผมแล้ว ในส่วนของมหาหมีเนี่ย ช่วยระบายหน่อยที่ว่า ตลอดระยะเวลาที่เรา ทีนิวเขาให้เขาเขาเสนอข่าวมาแล้วแล้วมหาหมีมีความไหวหวั่นไหม ในเรื่องนี้ครับ
อ๋อ คือเอาจริงๆคือผมไม่ไม่ทราบเรื่องเลยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นโซเชียล
อ๋อครับ
<laughs> คือผมเคยไม่เคยอ่านอะไรครับแล้วก็ผมไม่ค่อยได้สนใจ
ครับ
หลักใหญ่ใจความจริงๆครับก็คือเราไม่ได้หวั่นไหวหรอกครับเพราะว่าเรามาทำตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องการปกป้ององค์กรพุทธศาสนา
ครับ
แล้วความเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรมต้องฟังชื่อนะครับเราเป็นทนายด้วยเราเป็นนักกฎหมาย
ครับ
แล้วก็มีคำว่าธรรมก็คือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า
ครับ
เราเป็นทั้งนักวิชาการศาสนาแล้วก็เป็นนักกฎหมาย
ครับ
เรามีสองหมวกในคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นสมาชิกเราห้าร้อยกว่าท่านเนี่ยล้วนเป็นนักกฎหมาย
อืม ใช่
แล้วก็ในนั้นนะครึ่งหนึ่งเป็นมหาปริญญาเหมือนผมใช่ครับปริญญาสูงด้วย
ปริเรียนหาปริญญาอ่า แล้วก็เป็นประชาชนด้วย
แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์
อ่า
เป็นครูบาอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยซึ่งบวชเรียนศึกษาแล้วเรียนมา
ครับ
แล้วก็มีตำแหน่งทางวิชาการอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบ ท่าน
ครับ
ที่อยู่ในมูลนิธิเราที่นี่ประเด็นปัญหาก็คือว่า ผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเรื่องนี้ครับเพราะว่า เราทำด้วยจิตใจในการที่จะปกป้องพุทธศาสนาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วในวันนั้นน่ะการที่เราให้ความเห็นไปอย่างนั้นนะครับผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า โดยความเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรมสิ่งที่เราปกป้องสูงสุดคืออะไรครับคือบ้านพระพุทธเจ้า
ครับ
บ้านพระพุทธเจ้าคือพระไตรปิฎก ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่ทรงบัญญัติไว้กล่าวไว้จากเป็นศาสดาโดยการล่วงไปของท่าน
ครับ
แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านพูดตลอดเวลาต่างกรรมต่างวาระว่า การปกป้องบ้านของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เนื่องจากว่าถ้าบ้านของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับถูกทุบทำลายนะครับแล้วก็ถูกบิดเบือนนะครับถูกกระแสโลกาภิวัตน์ซัดจนกระทั่งว่าบ้านหลังเนี้ยหายไปผมถามว่าลูกหลานในอนาคตเนี่ย เขาจะรู้ได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้ากล่าวอะไรไว้เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว ทีนี้เนี่ยประเด็นของเราในเรื่องนี้เนี่ย เรากำลังจะบอกว่าเราไม่ได้สนใจหรอกครับว่าใครจะเป็นใคร <laughs> ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสที่จะมาสอนธรรม
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรที่จะมาสอนธรรมหรือใครก็แล้วแต่
สอนได้ สอนได้
ก็สอนกันไปครับแต่ เราพูดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่เชื่อมจิตแล้วถ้าไปดูนะครับ
อืม
โดยเฉพาะผมนี่ผมพูดตลอดเวลาว่า เราไม่สนใจครับว่าจะเป็นใครแต่ถ้ามีการแตะหลักการในพระไตรปิฎกคือบ้านของพระพุทธเจ้าแล้วนำมาแล้วก็อธิบายผิด แล้วอธิบายผิดซ้ำๆ